สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวเอาผ่านนะคะ เราอยู่กับเอาผ่านนะคะ คันนี้นะคะ เบาะหนังทั้งคันเลยเบาะ วี ไอ พี นะคะ ลูกค้า นี่มีปุ่มกดสตาร์ทเป็นแบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นปี สิบเจ็ด เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เป็นเครื่องไฮบริดด้วยที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆ อ่าลืมบอกไปว่าอ่าคันนี้นะคะทำเบาะมาจากสำนักงานกอตโตวาด้วยนะคะ ลูกค้าอ่า บอกได้คำเดียวว่าหรูสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะนี่ ดูภายนอกกันเลยนะคะ สีนะคะ ใหม่มากนะคะ เงาทั้งคันเลยลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นล้อขอบ ยี่สิบ ด้วยนะคะ นี่เป็นล้ออาร์ตฟอร์มนะคะ ลูกค้าแล้วก็ อ่า อ่าล้อเป็นล้ออาร์ตฟอร์เกนนะคะ ลูกค้าบอกได้คำเดียวเจ๋งสุดๆ สวยมากนะคะ ลูกค้าคันนี้นะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เขาตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแล้วก็นี่เลยสเกิร์ตสเกิร์ต รอบคันเลยสวยๆนะคะ ลูกค้านี่อ่ามาพร้อมกับ เงินเหลือ สองแสน บาทอ่าใครนะคะที่มองหารถรุ่นนี้นะคะ รถหรูรถเอาไว้ใช้งานรถครอบครัว หรือจะเป็นรถเอาไว้อ่าอ่า ทำอ่าอะไรต่างๆนะคะ ลูกค้าเอาไว้ใช้งานเอาไว้ขับเล่นๆก็ได้นะคะ ลูกค้านำเงินกลับบ้านไปเลย สองแสน บาทนะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วย กดไลค์กดแชร์ให้คลิปด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ลูกค้าวันนี้เจเจขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย